เอามื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าครับ โคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้ข้าวกำลังงามเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับผมนี่ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดครับ YT006 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ผมก็มาส่องเบิ่งข้าวนะครับ ซุมื้อเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิ่งที่ผิดปกติไปนะครับ นั่นก็คือข้าวที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมพี่น้องครับนี่ เห็นบ่นี่ นี่ครับผม โอ้ย ตาย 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 นี่เห็นบ่นี่ เริ่มหลายเติบแล้วนี่ครับ นี่ครับผมนี่เนาะ นี่ ข้าวที่เป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่เนาะ มีลักษณะใบนี่สีขาวๆนะครับผม ใบสีขาวๆนะครับ นี่ แต่ว่าบางใบที่เพิ่งเป็นใหม่นี่ นี่บ่ทันขาวนะครับผม แต่ว่าเป็นลักษณะไอ้ใบมันม้วนครับผม ม้วนเข้าหากันเนาะ นี่ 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 ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมนี่เนาะ นี่ ลักษณะข้าวที่เป็นโรคแบบนี้ครับผมนี่เนาะ นี่ เอา ก็เลยอยากจะสอบถามนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านโรคของข้าวนะครับ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านเคมีภัณฑ์นะครับ เฮียอุดนะครับ ว่าข้าวเป็นโรคอะไรนะครับ และก็สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็เราจะมีวิธีการกำจัดยังไงครับผม
ครับ สวัสดีครับ เกษตรกรทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ วันนี้จะมาออกคลิปเกี่ยวกับการกำจัดหนอนใบขาวหรือว่าหนอนม้วนใบกันนะครับ ครับ ก็จากคลิปที่อาจารย์ได้ลงพื้นที่ที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคาม แล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูนะครับ ก็มีการระบาดของหนอนใบขาวหรือว่าหนอนม้วนใบนะครับ ครับ ทีนี้เรามารู้จักกันว่าหนอนม้วนใบหรือชาวนาไทยหลาย ๆ พื้นที่เรียกว่าหนอนใบขาวกันนี่ มีคุณลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับ สำหรับหนอนม้วนใบหรือว่าหนอนใบขาวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนอนผีเสื้อนะครับ เป็นหนอนผีเสื้อ จะมีผีเสื้อมาวางไข่นะครับ มาวางไข่แล้วก็ฟักเป็นตัว แล้วตัวหนอนก็จะทำรังนะครับ โดยเอาใบสองใบนี่มาประกบกัน หรือใบหนึ่งใบม้วนลงมาแบบนี้นะครับ หรือใบหนึ่งใบนี่ สมมตินี่เป็นใบเดียวนะ ห่อเข้าไปหากัน แล้วก็จะกินอยู่ด้านในนะ กินส่วนที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ แต่ส่วนที่เป็นโครงสร้างของใบนี่ มันจะไม่โดนทำลายนะ มันจะกินเฉพาะส่วนที่เป็นสีเขียวเท่านั้นนะครับ พอส่วนที่เป็นโครงสร้างที่มันเหลือเนี่ย มันแห้ง พอมันแห้งไปเนี่ยครับ มันก็จะเป็นสีขาวๆนี่ ทำให้เกษตรกรชาวนาในหลาย ๆ พื้นที่นี่ เรียกว่าหนอนใบขาวระบาดนะ ก็คือมันจะกินใบจนเหี้ยนเลย มันชอบระบาดในลักษณะข้าวเป็นแบบไหนนะครับ ข้าวที่มีใบงาม ใบเฟอะ ใบเฝือใบนะครับ ใบที่งามใบเฝือใบจนเกินไป หรือเกษตรกรที่ปลูกข้าวถี่จนเกินไปนะชิดเกินไปพอใบออกมา โดยเฉพาะบางสายพันธุ์ที่มีใบเยอะๆใบหนาๆนะครับ ใบมันจะติดกันเลยนะฮะหนอนชอบมากๆหนอนใบขาวตัวนี้ชอบมากๆ แล้วเวลาเราไปตรวจแปลงเราไปเดินดูทุ่งนานะครับ เอาไม้ไปเดินดูหรือเราไปเดินดู เจอผีเสื้อเนี่ยบินขึ้นมาเลยนั่นแหละครับ ตัวมันเลย ผีเสื้อหนอนใบขาวหรือหนอนม้วนใบนะครับ ถ้าเจอลักษณะผีเสื้อนี่เตรียมฉีดได้เลยนะไม่ต้องรอให้มันห่อใบแล้วค่อยมาฉีดนะครับ อันนี้คือเป็นการเสียหายไปแล้วไม่สามารถรักษาคืนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเดินตรวจแปลงแล้วเจอผีเสื้อบินนะครับ ให้ทำการฉีดยาทันทีเลย ทั้งยากำจัดผีเสื้อและยากำจัดหนอนนะนี่ก็คือหนอนม้วนใบข้าว หรือว่าหนอนใบขาวกันนะเป็นหนอนผีเสื้อ เจอผีเสื้อเนี่ยละนั่นแหละชัดเจน แต่ทีนี้ผีเสื้อเนี่ยมันอาจจะเป็นผีเสื้อหนอนกอและผีเสื้อหนอนม้วนใบนะครับ เพราะทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบนี่เกิดจากหนอนของผีเสื้อทั้งสองชนิดเลย เพราะฉะนั้นในการฉีดเราอาจจะกำจัดทั้งหนอนม้วนใบข้าว ทั้งผีเสื้อและหนอนกอพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพื่อที่จะไม่ต้องจ้างการฉีดสองรอบกันนะครับ ครับทีนี้เรามาดูว่าถ้าเจอหนอนใบขาวหรือหนอนม้วนใบระบาดลงในแปลงนาอย่างคลิปของอาจารย์ที่โคกหนองนาทามนะครับ เราจะกำจัดด้วยยาตัวไหนบ้างครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำชุดกำจัดหนอนม้วนใบข้าว หรือหนอนใบขาวสูตรพิเศษนะครับ จากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ตัวแรกเลยที่จะแนะนำให้รู้จักเลยนะครับ ต้าทีน่าเป็นยากำจัดผีเสื้อหนอนทุกชนิดเลยนะครับ ที่เป็นผีเสื้อนี่กำจัดได้หมดเลย แล้วก็ยังสามารถกำจัดหนอนได้ในระดับพวกหนอนกระทู้ควายพระอินทร์หนอนกัดกินใบพวกนี้ยังได้อยู่นะครับ นี่คือต้าทีน่ามีฤทธิ์แรงกว่าพวกยาน็อกทั่วๆไปประมาณ 5 เท่าด้วยกัน นี่ก็คือต้าทรินน่านะครับต้าทรินน่านะครับนี่ครับ อันนี้สำหรับผีเสื้อโดยเฉพาะนะครับ ส่วนตัวที่จะฆ่าตัวหนอนหรืออีสานเรียกว่าตัวบ้งนะตัวบ้งนะตัวหนอนและตัวบ้งหนอนไม่ว่าจะเป็นหนอนม้วนใบที่กินอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็หนอนกระทู้ควายพระอินทร์ที่กัดกินใบจนขาดนะครับ นี่ก็คือชนิดของหนอน ถ้าเจอหนอนสองตัวนี้ตัวที่จะกำจัดเลยจะเป็นตัว 4M Pro นะครับ 4M Pro นะครับเป็นสูตรพิเศษที่ทางร้านเราสั่งออกมาเพื่อทำการกำจัดหนอนม้วนใบข้าว หนอนกระทู้ควายพระอินทร์โดยเฉพาะเลยนะครับหนึ่งซองนี้นะครับ ใช้ได้พื้นที่ 5 ไร่นะครับ พื้นที่ 5 ไร่สำหรับ 4M Pro กำจัดตัวหนอนหรือตัวบ้งโดยเฉพาะเลยนะครับครับ ทีนี้ก็สำหรับตัวหนอนใบขาวนี่ลืมบอกไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับหนอนใบขาวนี่ ถ้าเราอยากเจอตัวมันเนี่ยให้เราไปเปิดใบที่ยังห่อห่ออยู่นะ ยังมีสีเขียวแล้วมี ขี้ของหนอนอยู่ ให้เราไปแกะดูแล้วจะเจอหนอนใสๆตัวข้างในนะครับ เราเอามือหรือเอาไม้อะไรไปแหย่ๆมันนิดหน่อยเนี่ยมันจะดีดขึ้นมาเลยติ๊ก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  นั่นแหละก็คือตัวหนอนใบขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นหนอนตัวสีเขียวๆนะฮะเขียวทั้งลำไม่ใช่ใสนะครับ ไอ้นั้นน่ะหนอนตัวร้ายเลย แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอ แต่ถ้าปีนี้อากาศร้อนจัดๆนี่อาจจะเจอหนอนหนังเหนียวนะฮะก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ 4M Pro นี่ก็เป็นหนอนตัวใสๆนะครับหนอนตัวใสๆนะครับ ถ้าหนอนเขียวๆหนังเหนียวเนี่ยต้องถ่ายรูปมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นยาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็คือชุดยากำจัดหนอนม้วนใบข้าวนะครับ หรือว่าหนอนใบขาวและผีเสื้อของหนอนนะครับ ก็ด้วยตาทินน่าบวก 4M Pro นะครับ ชุดนี้เลยนะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ประสิทธิภาพยาจะดีขึ้นมาอีกเยอะมาก ๆ เลยนะครับ การเกาะใบการจับใบฤทธิ์ยาอยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมก็ต้องอาวอนกาดนะครับ อาวอนกาดพระเอกตลอดกาลเป็นตัวแก้น้ำกระด้าง ปรับสภาพน้ำนะและก็เป็นแพร่กระจายใบในตัวเลยใช้กับโดรนนี่ละอองฟุ้งเกาะใบอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไม่ให้ฟุ้งหายไปในอากาศนะครับ นี่ก็คืออาวอนกาดนะครับ ตัวที่ยาแพร่กระจายใบที่แก้น้ำกระด้างได้ น้ำกระด้างเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพยานี่ลดลงนะครับ อยู่ได้ไม่นานนะแต่อาวอนกาดเราเนี่ยแก้น้ำกระด้างได้ นี่ก็คืออาวอนกาดใช้เพียง 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเท่านั้นเองนะครับ 100 ซีซีนี้ใช้ได้พื้นที่ถึง 10 ไร่ด้วยกันนะครับสำหรับบวกเข้ากับต้าทินน่าและ 4M Pro นะครับ นี่ก็เป็นชุดยาฆ่านะครับ ยาฆ่าหนอนม้วนใบข้าว หนอนใบขาว แล้วก็ผีเสื้อหนอนใบขาวเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดกำจัดหนอนโดยเฉพาะรับประกันคุณภาพแน่นอนเลยครับ การฉีดครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้บวกยาป้องกันกำจัดหนอนกอข้าวไปด้วยเลยนะครับ เพราะไหนๆเราก็จ้างฉีดแล้ว เราจะได้ไม่ต้องไปจ้างฉีดหลาย ๆ รอบกันนะครับ ก็จะแนะนำตัวอีกตัวหนึ่งชื่อโพรชัวนะครับโพรชัวตัวนี้เป็นยาป้องกันนะป้องกันเลยนะครับ แล้วก็กำจัดก็เกิดการระบาดมาแล้วนะครับ หนอนกอข้าว แมงแคง เต่าแตง แมงสิงได้หมดเลยนะครับ ด้วยโพรชัวนะครับ ยาเย็นฉีดดอกบานได้นะครับ นี่แหละก็คือชุดกำจัดหนอนม้วนใบข้าว หนอนกอข้าว ผีเสื้อหนอนกอ ผีเสื้อหนอนใบขาว แล้วก็แพร่กระจายใบพร้อมกันทั้งยกชุดเลยนะครับ ด้วยต้าทินน่าบวก 4M Pro แล้วก็บวกโปรชัวสุดท้ายบวกเข้ากับอาวอนกาดด้วยเลยนะครับ ครับก็นี่เป็นชุดยา สุดยอดเป็นตัวรับประกันคุณภาพโดยร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจอยากจะได้ยาชุดกำจัดหนอนม้วนใบข้าว ไปใช้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนทางสื่อออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัย แล้วก็สื่อออนไลน์ ทุกช่องทางของแฮปปี้การเกษตรชาแนลทางเพจของชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับ แล้วก็ปัจจุบันล่าสุดเรามีแอปพลิเคชันในการสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เหมือนมีร้านค้าอยู่ที่บ้านท่านเลยด้วยแอป TCRP ออนไลน์ของนายแม็กกันนะครับ สะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อไปได้ที่ช่องทางนั้นได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
He passed on worried and warning, carried away by a moonlight shadow, lost in a riddle that Saturday night. Far away on the other side, he was caught in the middle of a desperate fight, and she couldn't find how to push through.